แล้วกล่าวไปแล้วฝันอะไรยังไงทำบุญตักบาตรฝันแบบไหนบ้าง 2. พิจารณาตัวเองว่าปฏิบัติไปแล้วจิตใจอารมณ์ความประพฤติเราเปลี่ยนไปไหม ไปสังเกต2อย่างนะคะคนที่ปฏิบัติอยู่ถ้า พิจารณานะคะเป็นการใช้การพิจารณาเพื่อ ฝึกให้เรามีสติปัญญาสมาธิ พิจารณาบ่อยๆในสิ่งที่ตัวเองทำไปเนาะก็ไปเนี่ยแหละค่ะไปพิจารณา2ข้อที่ว่าไปจะได้รู้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องที่เล่าให้ฟังที่เกริ่นไว้อาทิตย์ก่อนนะคะที่มีพี่คนหนึ่งส่งรูปน้องนักเรียนมาให้ดูและบอกว่าคุณนาฏน้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์รถของโรงเรียนนะคะเด็กผู้ชายอายุ14 ม.2 เนาะ พี่เขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูว่าคุณนาฏช่วยน้องเขาช่วยแผ่เมตตาให้น้องเขาหน่อยเขาคงเห็นพี่เขาคงเห็นว่าดิฉันก็คงจะสวดมนต์บ่อยเนาะไม่ใช่แบบเบอร์วางเก่งกาจอะไรนะคะแต่หมายถึงว่าเราอาจจะสวดมนต์บ่อยก็เลยบอกว่าถ้าคุณนาฏก็ช่วยแผ่ช่วยน้องหน่อยก็เลย สวดก็เลยบอก วันนั้นก็เลยสวดแล้วค่ะก็เลยตั้งจิตบอกน้องว่าน้องถ้าได้รับบุญกุศลแล้วมาบอกพี่ด้วยนะหรือว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไง คืนนั้น ฟังแค่ฟังสนุกสนุกไม่ใช่สนุกสนุกดิแค่ฟังแบบ เรื่อยๆนะคะไม่ต้องคิดว่ามันจริงหรือไม่จริงมันเป็นแค่ความฝันเนาะ คืนนั้นฝันว่าดิฉันไปณสถานที่แห่งหนึ่ง มันอยู่ข้างๆทางอะค่ะมันเป็นข้างๆทางแล้วข้างๆทางเนี่ยมันจะเป็นต้นธูปป่าธูปกับป่าไม้กวาดนะคะ แล้วมันจะมีเพิงเล็กๆมุงด้วยสังกะสี ไม่มีอะไรแบบ ข้างๆน่ะไม่มีอะไรเลยค่ะคือเหมือนเปิดโล่งแต่ว่ามีแค่สังกะสี แล้วดิฉันก็เดินเข้าไปแต่ช่วงที่ดิฉันเดินเข้าไปเนี่ย เพิงเนี่ยมันติดถนนเลยนะคะมันติดถนนเป๊ะเลย เดินเข้าไปเนี่ย แล้วดิฉันก็เลยมองเห็นมีตั้งหลายคนน่ะนั่งอยู่ในเพิงนั้น แต่เมื่อเหมือนเขาเห็นว่าเราเห็นเขาแล้วอะค่ะ เขาแบบค่อยๆเป็นตัวตอนแรกเป็นตัวคนเหมือนเราเนี่ยค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยเพราะว่าเขารู้ว่าเอ้ามองเห็นฉันนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่ามันมีน้องผู้กล้าตายอยู่คนหนึ่งก็คือน้องสาวสองเป็นเจ้าของเพิงนี้ ดิฉันเขาก็เลยมายืนต่อหน้าดิฉันเลยแฟบมายังไงไม่รู้มายืนต่อหน้า แล้วดิฉันก็เลยถามว่า อยู่นานหรือยังอยู่ที่นี่นานหรือยังน้องเลยบอกว่าอยู่นานแล้วค่ะ และทีนี้ดิฉันก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่า อยากเปลี่ยนภพภูมิไหม น้องก็เลยถามว่าเปลี่ยนยังไงเหรอคะเปลี่ยนยังไงคือเขาคุยดีนะคะเขาน่ารักด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเพิงนี้แล้วว่าแต่ว่าเขาให้ตนอื่นๆมาอยู่กับเขาด้วยแบบ โดยที่แบบเหมือนคงอยากมีเพื่อนก็เลยให้หลายๆตนมาอยู่ในที่เพิงตัวเองด้วยเพราะปกติพวกเนี้ยถ้าวิญญาณสัมภเวสีเขาจะไม่มีที่นะคะเขา จะอยู่ณตรงนั้นแล้วก็อาจจะโดดเดี่ยวอาจจะ ไม่มีที่พักอาศัยไม่มีที่ถ้าบ้านเราจะเรียกว่าอะไรคุ้มแดดคุ้มฝนแต่น้องคนนี้มีเพิงเล็กๆแต่ว่าให้เพื่อนมาอยู่เต็มเลยคืออนุญาตให้เข้ามาอยู่ได้อะไรเงี้ย แต่ช่วงที่ดิฉันถามเขาว่า อยากเปลี่ยนภพภูมิไหมก็จะมีน้องสาวสองอีกคนหนึ่งแฟบมายืนต่อหน้าเราเลยเราจิตเรารู้เราไม่กลัวเขานะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาเป็นวิญญาณแล้วก็จะมีน้องกุมารทองแฟบมาน้องกุมารทองเดี๋ยวอธิบายให้ฟังน้องกุมารทองเนี่ย ผอมๆค่ะ ผิวคล้ำน่ะสองสีน่ะแต่ว่าไม่ใส่เสื้อแต่ว่าบนหัวเขาเนี่ยเป็นจุกนะคะเป็นจุก คือ แต่ว่าใส่โจงกระเบนนะคะแต่ว่าไม่ใช่สีสันสวยงามนะเป็นสีกลักๆนะคะเหมือนน้องคงโดนเอาไปทิ้งแล้วทีเนี้ยเขาติดนะคะเขาก็ไปไหนไม่ได้เนาะก็เข้าใจ เขาก็แบบมายืนมองหน้าเราแป๊วเลยเขาไม่กลัวเรานะคะคือเด็กแบบน่ารักมากเลยแหละ น่าเวทนามากน่ารักน่าเวทนาก็คือคงจะอยู่ตรงนั้นมานานแล้วและทีเนี้ยน้องสาวสองคนที่สองแฟบมาดิฉันก็เลยถามว่าอยู่มานานหรือยังคะ ถามคนนี้อีกถามตนนี้อีกเขาเลยบอกว่าเพิ่งมาค่ะ <laughs> เพิ่งมา และทีเนี้ย คือดิฉันบอกว่าถ้าเหมือนดิฉันบอกกับพวกเขาว่าถ้าอยากไปดิฉันก็จะส่งนะจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวย้อนกลับไปตอนที่ดิฉันเดินเข้าไปในเพิงเนี่ย ตอนที่เขายังนั่งกันอยู่เต็มน่ะดิฉันเห็นน้องหน้าเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะที่ดิฉันที่พี่คนนั้นส่งรูปมาให้แล้วเขาตัดทรงผมนักเรียนไงคะเขาจะแปลกกว่าคนอื่นและทีเนี้ยเขากับดิฉันเห็นกันในระยะใกล้ดิฉันก็เลยว่าเอ้าน้องคนนั้นนี่ที่พี่คนนั้นส่งรูปมาให้ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาเห็นเราว่าเรารู้ว่าเราเห็นเขาแล้วเขาก็เลยแฟบไปเขาก็คือเหมือนเขากลัวนะคะวิญญาณพวกนี้เหมือนกลัว ถ้าเราจะคิดอีกแบบหนึ่งคนคงกลัวว่ามีใครที่มีวิชาไปจับอะไรเขาไปใช้งานหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแฟบไปหมดเลยในตึกในเพิงนั้นก็เหลืออยู่3ตนที่เห็นก็จะมีน้องเจ้าของบ้าน น้องเพื่อนกระเทยที่เพิ่งมาแล้วก็จะมีน้องกุมาร น้องกุมารเนี่ยแบบคือคล้ำมากเลยแบบ ตาแป๋วมากเลยแล้วทีเนี้ยเราด้วยความที่เรามองเห็นเขาชัดนะคะเราเกิดความเวทนาเขาเราอยากส่งเขา ด้วยความที่เป็นเด็กนะคะไร้เดียงสาเนาะก็ไม่กลัวเราก็จะมองหน้าเราว่าคุยอะไรกัน หลังจากที่ดิฉันคุยกับเขาเสร็จแล้วว่าโอเคถ้าจะไปก็จะส่งนะดิฉันก็เลยหันกำลังหันเดินออกมาเนี่ยค่ะ แล้วตรงที่นั่งอะค่ะตรงที่ถนนนะคะตรงหน้าเพิงตรงนี้มันจะเป็นติดถนนเนาะก็จะเป็นม้านั่งยาวๆแล้วก็จะมีโดยที่ไม่มีอะไรคลุมหัวนะคะไม่มีอะไรกลางแดดกลางฝน ก็จะเป็นม้านั่งยาวๆแต่ว่าดิฉันหันกลับมานะเห็น เป็นสิบสิบตนเลยนั่งรอ และทีเนี้ยในลักษณะของเขานั่งรอนะคะเขามองรถทางซ้ายทีทางขวาที แล้วเขาก็มองเราโดยที่แบบเอ๊ะมาทำอะไรแต่ว่าไม่ได้สนใจแต่ว่าเรามองเห็นเขาแต่ว่า แล้วทีเนี้ยเราเห็นแบบมีทั้งสาวสองมีทั้งผู้หญิงอายุวัยกลางคนนะคะน่าจะ 40-50 ขึ้นแล้วก็จะมีคนยืนอยู่ด้วยคนนั่งก็นั่งคนยืนก็ยืนเป็นสิบสิบตนเลย เราหลังจากนั้น เราตื่นขึ้นมาแต่ว่ามันเป็นช่วงเช้าไงคะเราเลยจำได้แม่นมันเป็นช่วง6 โมงเช้ากว่าๆที่ตื่นขึ้นมาก็เลยมาทบทวนว่า อ๋อ ไอ้ตนที่นั่งอยู่นะคะนั่งรอรถน่ะ คิดว่า เราเอาเขามาแล้วเราจะได้ไปผุดไปเกิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการความเข้าใจผิดของมันเป็นการเข้าใจผิดตั้งแต่เรายังเป็นคนแล้วค่ะว่าเราเอาวิญญาณเขามาและเราจะได้ไปผุดไปเกิดโดยเอาเขามาแทนที่เราจริงๆแหละก็จะมาทับถมกันทับถมกันทับถมกันนั่งรออยู่ตรงเนี้ย ไอ้ตัวนี้คิดว่าเอา ไอ้มนุษย์ตัวนี้มาตัวเองก็จะได้ไปเกิดก็ไม่ใช่ก็มานั่ง ต่อกันแล้วก็มานั่งต่อกันนั่งต่อกันแล้วก็มองรถทางซ้ายทีทางขวาทีเหมือนใครดวงตกก็คือคงจะเอาตนนั้นมาด้วยความที่เขาเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้ไงคะว่า ตอนที่ตายคิดว่า ตัวตายตัวแทน ตอนที่ เป็นวิญญาณแล้วก็จะเปลี่ยนความรู้สึกนี้ไม่ได้ก็คิดอย่างนั้นเหมือนเดิม ก็เลยจะพยายามเอาคนมาเรื่อยๆเรื่อยๆขายที่ดวงตกก็ซวยไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็หลังจากที่ดิฉันตื่นขึ้นมาดิฉันก็เลยอ๋อวิญญาณเป็นอย่างนี้นี่เองเขาไม่รู้จักว่าเขาจะเปลี่ยนภพภูมิยังไงเพราะว่าเขาเป็นวิญญาณสัมภเวสีนะคะ เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเปลี่ยนภพภูมิได้เขารู้แต่ว่าอยู่อย่างนี้ก็คืออยู่อย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปเมื่อไหร่จะได้ไปในความคิดนะคะเหมือนน้องเจ้าของบ้านบอกว่าอยู่มานานแล้ว เมื่อไหร่จะได้ไปเมื่อไหร่จะได้ไปแล้วทีเนี้ยดิฉันตื่นขึ้นมาก็เลย น้อมบารมีปู่ก็คือแผ่ให้ทุกตนที่อยู่บริเวณนั้นทั้งที่นั่งรอรถแล้วก็ อยู่ใน เพิงหลังนั้นเพิงเนี่ยจะเล่าให้ฟังเพิงเนี่ยดิฉันคิดภาพออกนะคะใครที่เคยเห็นที่เป็น เพิงสังกะสีอะค่ะที่เขาทำให้วิญญาณอยู่แล้วก็ มีเสามีขายาวๆที่เราไป ไว้ตามไร่ตามนาหรือว่าตามข้างทางที่เขาทำให้วิญญาณอยู่ที่อาจจะเป็นคนที่รู้จักคนที่เสียชีวิตเขานะคะเป็นเพิงแบบนั้นเลย เป็นเพิงสังกะสีมีเฉพาะหลังคาอะไรเงี้ยค่ะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละ นี่แหละค่ะก็เลยอยากมาเล่าท่านฟังว่าถ้าท่านที่เดินทางผ่านไปไหนมาไหนที่รู้ว่าตรงไหน มีคนเสียชีวิต เยอะๆก็แผ่เมตตาภาวนาให้เขาไปเขาจะได้ ถ้าตนไหนที่น้อมก็จะได้ไปผุดไปเกิดถ้าตนไหนไม่น้อมก็จะยังงงๆอยู่กับสถานที่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะอยากให้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านจงช่วยกันปฏิบัติเนาะแล้วก็ เราแผ่ให้เขาเนี่ยเราก็ได้บุญเราได้กุศลสร้างบุญบารมีจากพวกเขาเนาะก็บอกเขาว่าน้อมเอานะคะนี่ของบารมีหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดแสงบุญจากท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหรือว่าอาจจะกล่าวว่าให้ท่านทำให้พวกเขาเห็นว่าท่านคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ค่ะราคาอยากมาเล่าให้ฟังเนาะก็วันนี้ยาวมากเลยเดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่นะคะมีเรื่อง เดี๋ยวมาเล่าเรื่องวิญญาณหนึ่งให้ฟังเหมือนกัน อันเนี้ยคือเจอกับตาเนื้อจาก ผู้ชายที่เป็นฝรั่งเนาะ ตั้งแต่นานและตั้งแต่ดิฉันแบบทำงานอยู่กรุงเทพนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคราวหน้าละกันวันนี้ยาวแล้วนะคะ โอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านอย่าลืมปฏิบัตินะคะถ้าดิฉันตอบช้าบ้างอะไรกันเงี้ยก็อย่าว่ากันนะคะก็เวลาเราไม่เท่ากันเนาะเวลาต่างแตกต่างกันวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านสวัสดีค่ะ